สวัสดีครับผมชลินมิกเซอร์นะครับวันนี้นะครับเจ้าสมายคันนี้นะครับเราก็เปิด เขาเรียกว่าโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับเจ้าสมายคันนี้นะโอ้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้นสักที1ปีมี365วันเจ้าสมายคันนี้ทำโปรเจกต์อย่างน้อย200โปรเจกต์แน่นอนนะใน1ปี <laughs> โม้อีกแล้วนะ วันนี้นะครับเนื่องจากนะครับทางแม่บ้านของผมนะเขาบอกว่าโอ้ยเจ้าสมายคันเนี้ย ทำไมน้ำหนักมันเยอะเหลือเกินเมื่อเทียบกับเจ้าแดดที่เราเคยมีเมื่อก่อนนะเขาบอกเขายก ขาตั้งคู่เนี่ยมือเดียวเขายกได้นะแต่พอมายกเจ้าสมายเนี่ยไม่ มันยกไม่ได้นะเราบอกน้ำหนักมันเยอะนะรถสมายเนี่ยมันเก่ากว่าแดด นะสมัยก่อนเหล็กมันถูกเขาเลยทำมาหนา ด้วยโครงสร้างของเจ้าสมายเนี่ยทำด้วยเหล็กหนานั่นเองนะครับทำให้เราเจ้าสมายเนี่ย มีน้ำหนักที่เยอะนั่นเองนะครับเราจะทำไงได้บ้างล่ะที่จะลดน้ำหนักไล่เบาให้มันนะเราก็เลยต้องทำการสั่งซื้อเจ้าอาร์มิเนียมมานั่นเองนะครับเจ้าอาร์มิเนียมเนี่ยเห็นไหมครับ ขนาดอยู่ในลังนะครับยกด้วย2นิ้วนิ้วโป้งนิ้วชี้เราสามารถยกขึ้นได้นั่นเองนะครับแต่เจ้าอาร์มสมายคันนี้เมื่อก่อนผมถอดทำสีนะ ต้องยก2มือกันเลยทีเดียวนะครับน้ำหนักเยอะมากนะผมว่าน่าจะ ต้องมี 7-8 โลนะเจ้า เนี่ยอาร์มเนี่ยถอดขายเหล็กนี่ก็ได้หลายบาทอยู่นะ เดี๋ยวเราวันนี้เราทำการเปลี่ยน อาร์มสมายนะครับจากเหล็กเป็นมิเนียมกันยังไงนั่นทำยังไงนั่นติดตามชมนะครับเดี๋ยวจะถอดโซ่ถอดล้อถอดชุดอาร์มนี่ออกมาเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนของใหม่ลงไปยังไงแล้วติดตามรับชมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเปิดดูอาร์มิเนียมกันว่ามาตรงรุ่นหรือเปล่านะ พอเราได้ทำการรื้อ ชุดอาร์มเหล็กออกจากรถเรียบร้อยแล้ว ส่งมา ในลักษณะที่ดีแหละ แต่พอมาถึงมือแล้วมันยับยุยี่บูบี้หมดเลยลัง นะ แม่ เราสั่งแบบไม่มีหางไปฮะ เราสั่งแบบไม่มีหางสงสัยที่ร้านไม่มี เลยส่งแบบขาจับดิสมามันก็ไม่สวยดีครับ ลองใส่ดู มันก็เกรดเดียวกับร้านอื่นแหละผมมองนะ แต่ร้านเนี้ยเราเข้าใจว่ามันคงจะดีกว่าชาวบ้านเขาหน่อย เพราะว่ามันแพงกว่าชาวบ้านเขา ทุกร้านเลยในแอปที่เราสั่ง มันมีร้านอื่นพันเดียวก็มีนะพัน ต้นๆ แต่เราไม่เอาเราเลือกร้านนี้เราคิดว่าราคาแพงกว่า งานต้องเนียบกว่าถูกไหม แต่ที่ มองดูก็ งั้นๆครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เวลาจะสั่งก็สั่งร้านไหนก็สั่งไปมันงานเหมือนกันทุกร้านนะครับ มัน จะเขียนว่าหนาพิเศษ ใหญ่พิเศษอะไร มันก็เขียนได้ครับแต่ว่าพอเรารับงานมาแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเราอยู่เลย พอรับงานมาแล้วมันไม่ใช่เว้ย อย่าตัดสินใจที่ราคา ราคาแพงกว่าอาจจะดีกว่ามันก็ใช่แหละแต่ไม่รู้นะแล้ว แต่อย่างร้านนี้ มองแนวเชื่อมแนวเชื่อมเขาโอเคนะ อาจจะสวยกว่างานถูก งานถูกเนี่ยอาจจะแนวเชื่อมอาจจะไม่สวยแบบนี้นะนี่ก็ถือว่าโอเคนะ แนวเชื่อมสวยนะครับโอเค ครับได้ครับแต่ว่าผมสั่งแบบไม่มีหูดิสไปไงแต่เขาส่งแบบหูดิสมาให้ ถ้าเกิดว่าเราจะตัด แล้วเจียมก็ไม่สวยแล้วไง มันก็ไม่ work นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตัดก็ไม่สวยไม่อยากตัด โอเค คิดอะไรบ้างประกอบดีกว่า ทีนี้เรามาดูเปรียบเทียบระหว่างของเดิมกับของใหม่นะ อาร์มแต่งอลูมิเนียมนะกับ อาร์มเดิมแท้ติดรถนะ ขนาดนะครับขนาด ก็แตกต่างอย่างชัดเจนตามภาพที่เห็นนะ ก็จะเล็กกว่ากันประมาณ1เซนนะครับ1เซนติเมตร นะครับ ส่วนความยาวนั้นก็เทียบเท่าของเดิมนะครับผมไม่ได้สั่งแบบยืดมานะ เอาความยาวเท่าเดิม หูโช้ค ก็เป็นหูโช้คแต่งนะครับหูโช้คเชื่อมมีเนียมมานะครับ ขนาดความสูงเท่าเดิม นะ หรืออาจจะสูงกว่านิดหน่อย นะ เทียบให้ดูกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะสั่งมาใช้ นะครับมันจะเล็กกว่าเดิม นะ ความหนาของอลูมิเนียมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู หนาประมาณนะครับประมาณ3มิลลิเมตรนะครับ คิดว่าถ้าไม่บรรทุกหนักไม่ซ้อน3ขับปกติมันก็ได้นะ แต่คงบรรทุกสู้อาร์มเดิมไม่ได้ หูจับยึด หูจับยึด บังโซ่ไม่มีนะ จะมีหูจับดิสแต่ที่ผมสั่งไปผมจะสั่งแบบไม่มีขาจับดิสนะแต่ทางร้านได้ส่งแบบมีขาจับดิสมาให้ ก็ ไม่ว่ากันแต่มันไม่แจ้งเราสักคำเลย โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องน้ำหนักกันนะครับเรื่องน้ำหนัก ช่างตัวนี้ก่อนนะ คร่าวๆนะครับคร่าวๆ set zero set zero นะครับคร่าวๆนะครับ อลูมิเนียม น้ำหนักอลูมิเนียม 2.2 กิโลนะครับ 2.2 กิโลนะ ดู arm original เดิมแท้ติดรถนะครับเดิมแท้ติดรถ arm เดิมแท้ติดรถ set zero นะครับ ลงไปแล้ว 4.2 นะครับ 4.2 นะต่างกัน2กิโล นะครับต่างกัน2กิโล ชัดเจนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเจตนาของทางร้านหรือเปล่านะทำแบบ free size หลวมๆมาเลยนะ ระยะห่างจากตะเกียบตัวเนี้ยกับตัวถังรถประมาณ เซนหนึ่งนะ เราต้องหาบูชเสริมเซนหนึ่ง มันมีอีกเจ้าหนึ่งที่มันแถมยางแบบนี้มาให้ยาง กันโซ่ แต่เราเลือกเจ้านี้ เราคิดว่าเจ้านี้มันเจ๋ง มันเจ๋งแม่ง ได้มาแล้วก็เพิ่งรู้นะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกซื้อแล้วกันนะครับผม สำหรับการติดตั้งก็ผมก็แนะนำได้เท่านี้นะเพราะเขาสร้างมาเขาสร้างให้ตัว บูชยืดออกมาข้างนอกแต่บูชข้างนอกเนี่ย จริงๆทำบูชให้มันยาวมาถึงนี่ก็ได้นะ มันทำ free size ไงส่วนของเดิมเนี่ยของเดิมจะ เรียบ พอดีกับตัวถังรถนะมันจะไม่หลวมอย่างเงี้ย ถ้าแบบเนี้ยถ้าเราไม่หาบูชมาใส่ เราขันบีบเข้าไป arm ตัวนี้มันจะคด มันจะเบี้ยวนะเราต้องหาบูชให้มันพอดีนะครับ ก็นั่นแหละต้องไปติดตั้งกับช่างติดตั้งกับร้านนั่นแหละเขาก็ได้ modify ให้เราได้ไง ให้เรามาติดตั้งเองเนี่ยอุปกรณ์เราไม่เพียงพอเราก็ต้องหาของคนก็ปวดหัวไปใหญ่นะ เราก็ต้องโมแหละ ก็ของแต่งกับของเดิมมันก็แตกต่างอยู่แล้วถ้าเพื่อนๆรับได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแค่นั้นเองนะครับผม ก็ติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผม เสียดายนะครับ อาร์มรุ่นนี้เขาไม่แถมยางมาให้นะ มาเลยสีกับโซ่ โดยรวมก็ถือใช้ได้นะ ผมเสียใจนิดนึง น่าจะซื้ออีกร้านหนึ่งที่มียางแถมมาให้นะ แต่มันซื้อมาแล้วไง ไกลๆนะ น้ำหนักลดลงไป2 กิโลนะ ถือว่าโอเคอยู่ ครับเดี๋ยวประกอบเรียบร้อยครับ test run ครับ เสียดายนะครับเสียดาย ฝากถึงผู้ผลิตด้วยครับถ้าจะให้ดี เชื่อมตัว ใส่บังโซ่มาให้ด้วยนะ แถมนิดนึง ตรงนี้กับตรงเนี้ยมันเป็นตัวบังโซ่เดิม นะมันจะสวยขึ้นนะครับ ดีกว่าแถมหูโชคมาให้ผมเนี่ยไอ้หูดิสผมไม่ได้ใช้ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับชลิมิกเซอร์ครับผมอาร์มิเนียมวันนี้โปรเจกต์